สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะพี่น้องสวัสดี YouTube ด้วยวันนี้ ตกใจแม่วันนี้แต่งหน้าเนาะเฮ็ดคลิป อืมเฮ็ดคลิปมาหลายอันหลายคลิปบางคลิปก็บ่ได้ส่งในบ้านแดงเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาให้กำลังใจ แม่มณี สายฮาเนาะพี่น้อง อืมแต่ยังคงบ้าบ้าบอๆอยู่ตลอดนั่นล่ะ บ้าบ้าบอๆเขาว่าเบิ่งได้พี่น้องอืมซื่อๆเฉยๆทำกับข้าวค่ะ อืมเขาก็บ่เบิ่งเฮาดอก อืมอันนี้ก็คือแม่มณีก็ทดสอบมาหมดทุกอย่างแล้วเนาะพี่น้องในการเฮ็ดคลิปหรืออ่า ทำเพจหรือทำเป็นคลิปนั่นแหละทุกช่องทางที่แม่มณีเฮ็ดน่ะเนาะอืมกับ อ่าบวกกับผสม อ่า ประสบการณ์ที่เจ้าของเฮ็ดมานั่นล่ะอืมอ่าไปทดสอบหมดแล้วเฮ็ดภาพบรรยากาศก็เฮ็ดหมดแล้ว เออเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดอืม เราเฮ็ดคลิปกินก็เฮ็ดเนาะพี่น้องนั่นแหละมันก็คือ อ่าแม่มณีเอง อืมแล้วเฮาสิฮู้บ่ว่าระบบ ต้องการอะไร อืม ระบบ อยากนำส่งอะไรมากที่สุด อืม แล้วคนปัดหนีบ่ คนปัดหนีหลาย คือคนปัดหนีเฮาหน่อยที่สุดนั่นแหละ ระบบเขาจะส่งไปอย่างนั้นนั่นแหละอืม ก็เลยอ่ามาในรูปแบบใหม่ตลอด อืมเฮ็ดเรียบร้อยแล้วถ่ายคลิปหลายๆคลิปแล้วเราก็ไปหาล้างหน้าล้างตา เที่ยงนี้ได้หยังกินเนาะพี่น้องโอ้ยแม่วันนี้มีหยังกิน มีขนมจีน ขนมจีนน้ำยากะทิอ่าโครงไก่นั่นละแนวแซ่บ อืมมากินหยังหลายดอกแล้วยามแลงก็ อ่ากินกล้วย กินนู่นกินนี่ไปเนาะพี่น้องตอนนี้แม่วันนี้ก็จักสิเอาประมาณส่ำใดในการไลฟ์สดเนาะก็จักบ่ได้ฮู้จักคือกัน ก็ห้านาทีสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงไปทำนองนั้นเนาะก็สิฮอดบ่ฮอดโอเคสิบห้านาทีก็พอแล้วพี่น้องในการ อ่าพูดคุยทักทายทุกคนเนาะพี่น้อง อ่ายามเที่ยงอ่า ทุกคนก็จักสิเห็นบ่เห็นเนาะหรือจะ นำส่งไม่นำส่งเนาะมันเป็นขึ้นอยู่กับคนเบิ่งนำนั่นเด้ บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าคนสิ อ่าเบิ่งเฮาซะทุกคลิปเนาะพี่น้องคลิปใดที่เป็นตาอยากหัวหรือคลิปใด ที่เป็นตาสนใจ ดึงดูดนั่นล่ะเขาก็สิเบิ่งเฮาแม่นบ่ล่ะอืมนั่นล่ะก็คือ เพราะว่าช่องทางไหนคือกันแม่นบ่ล่ะเขาก็อยากให้เฮาแบบ อ่า ตลก อืมเฮ็ด นัวหัวม่วนไปจั่งซั้นล่ะแม่นบ่พี่น้องเออมันเป็นจั่งซั้น อืมแต่เฮ็ดจั่งซี้คนเบิ่งบ่ล่ะ คนเบิ่งบ่นั่นล่ะมันคนบ่เบิ่งอืม ข้าวค่ะวันนี้ มื้อแลงนี่อันจั่งซี้ค่ะมีตำบักหุ่งมีนู่นมีนี่ อ่าคนก็เบิ่งอยู่ แต่มันดูน้อยอ่ะยอดวิวเราก็น้อยแม่นบ่ล่ะเราก็ไปค้นคว้าศึกษาหาเบิ่งว่า อ่า อันนั้นอันนี้ เพิ่นระบบมักแบบใดระบบต้องการแบบใดระบบมักสีสันบ่ทุกระบบมักการเฮ็ดมีสีสันมันมีการหยุดนิ่งเฮ็ดความแปลกใหม่อยู่ตลอดนั่นล่ะเออเฮาก็ต้องเฮ็ด <laughs> แล้วแต่ผู้ใดสิวางใดเออพี่น้องแม่วันนี้ก็รับทั้งญาติญาติเขาว่าเขาก็เบิ่งอยู่นั่นเขาปัดปัดผ้านี้ ปัดผ้านี้บ่หยังเขารับบ่ได้ <laughs> เออรับได้ก็รับรับบ่ได้ก็ต้องรับเด้อพี่น้องเด้อเออในละในแบบของข้อยเองหรือแม่มณี สายฮาเนาะพี่น้องอยากเฮ็ดความแปลกใหม่ความตลกขบขันกะกาบ้าคือแม่มณี <laughs> แม่เกี่ยวกับว่าโอ๊ยไปจังใดก็สิกล้าคือจังเจ้าว่าติ <laughs> อย่ามาซ่าข่อยเด้อข่อยเฮ็ดโดนแล้วก็เฮ็ดไปทั่วไปทีปนั่นล่ะอือข่อยบ่ได้สนใจอิหยัง <laughs> กระดอกกระเดี้ยดอกในชีวิตนี้คือมันหลุดโลกไปแล้วอือคอนเทนต์แบบหลุดหลุดโลกไปเลยล่ะอืมคนเขาชอบเนาะเออนั่นล่ะก็คือเฮาก็เอาหยิบยกมาแต้มนั่นแต้มนี่สีสันจังซั่นจังซี้แม่นบ่ล่ะเออในแบบจังซั่นล่ะก็ความหมายคือเฮาอืมอยากมีความแปลกใหม่คือระบบก็ต้องการจังซั่นแม่นบ่ล่ะอ่าซ้ำซากหลายอ่ามันก็จะดีบ่อืมก็ต้องเข้าใจระบบแล้วแล้วก็ต้องเข้าใจคนนำว่าคนน่ะเบิ่งเฮาแบบใดอืมแบบกินก็เบิ่งอยู่แต่ยอดวิวมันน้อยเออแล้วก็เราก็ทำซ้ำซากทำจังซั่นจังซี้เนาะพี่น้องข่อยมาเฮ็ดของข่อยแบบนี้ข่อยว่าข่อยม่วนก็ <laughs> แม่นบ่ล่ะเออเฒ่าแล้วก็เฮ็ดไปโลดมีผู้ใดเอาดอก <laughs> นั่นล่ะมันก็สิม่วนอืมอย่าไปหาทุกข์หาโศกคักหลายเออและอ่าบ่ายนี้ก็บ่ฮู้ไปส่งสการทันบ่เนาะพี่น้องในหมู่บ้านแม่มณีอ่าเพิ่นก็หมดบุญไปผู้หนึ่งเนาะพี่น้องอ่าก็จักสิทันบ่ทันก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานแม่มณีก็อ่าไปพี่น้องก็หมดบุญไปผู้หนึ่งอืมแต่ในบ้านก็หมดบุญไปอีกเนาะก็อ่าอยากไปทำบุญนำเพิ่นอยู่ดอกแล้วก็อ่าแต่งตัวอาบน้ำอืมไปก็จักสิเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเบิ่งก่อนว่าอ่าแม่มณีสิทันบ่ทันเนาะพี่น้องก็ทำบุญเฮาก็ทำไปนำแม่นบ่ล่ะเฮ็ดคลิปเฮาก็เฮ็ดไปนำแม่นบ่อืมนั่นล่ะคือความต้องการของแม่มณีก็เป็นจั่งซี้เองบ่ได้มีอิหยังมากมายอือชอบเฮ็ดตลกขบขันชอบบ่ตลกก็ตลกอ่ะอือยังอยู่ซื่อเขาก็นั่งหัวขวนมันก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าของจะต้องเฮ็ดให้คนหัวเราะคนขบคนขันไปโรงพยาบาลจั่งซี้หมอก็หัวเราะข้อยเจ้าคิดเบิ่งโลดเออแต่แต่ขนาดหมอไปนี่บ่ซ้ำหมอเดะห้าเดือนไปทีหนึ่งห้าเดือนไปทีหนึ่ง ก็บ่ซ้ำก็หัวขวัญ เว้าซื่อๆนี่ละเว้าปกตินี่ละเลาก็หัวขวัญของเราเออนั่นล่ะ ในแบบฉบับเป็นตัวของตัวเองเว้าตามบ้าตามวงของข้อยไปนั่นล่ะ ข้อยเป็นจั่งซี้มาแต่ใด บ่รู้ว่าการเว้านี่มันดึงดูดใจคนหัวขวัญหรือจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเอออยู่ในโรงเฮ็ดงานคือกันเฮ็ดงานโรงงานหยิบผ้าจั่งซี้เออคนก็ติดข้อยข้อยก็บ่รู้ว่าข้อยเว้าอิหยังให้คนมาติดเออลางเที่ยเราบ่มีเงินกินข้าวเราก็ไปยืมเขาได้เพราะว่าเขาชื่นชอบเราแม่นบ่ เออยืมผู้นั้นยืมผู้นี้บ่มีข้าวกินบ่มีเงินกินข้าวเด้เที่ยงนี้จั่งซั้นจั่งซี้โตมีบ่ว่าซั้นเขามีบ่มีเขาก็จกให้ยี่สิบสี่สิบหรือร้อยหนึ่งพอได้กินข้าวอ่าเที่ยงแล้วก็แลงเฮ็ดโอก็ยืมเขาได้ <laughs> ก็นั่นล่ะก็คือว่า เราถึงบ่มักคน บ่มักสังคมแต่เราก็ต้องอยู่กับคนให้ได้เราต้องแบบ อ่า เฮ็ดตอแหลไปอ่า เฮ็ดปิดหน้ากากไปเอออย่าแบบว่าเครียดให้คน ก็อย่าเอาออกมา เครียดสิสิเป็นสิจั่งใดก็ตามเครียดดิ้นรนแบบดิดๆๆๆไปก็ช่าง ในใจเก็บไว้ เอาออกมาแต่ความดีความยิ้มความม่วนเอออาเอออาคือคน เออจั่งซั้นล่ะไป อ่าอย่าว่าบักใดบักนั้นเด้ออืมอย่าว่าบักใดบักนั้น อืมเพราะว่า อนาคตข้างหน้า เกิดเราตกทุกข์ได้ยากเราไปพ้อผู้นั้นผู้นี้เฮ้ยคนนั้นคนนี้จั่งซั้นจั่งซี้เขาอาจจะช่วยเราได้ในยามที่เราตกทุกข์ได้ยากเราอย่าเอาความคิดเจ้าของเป็นใหญ่อย่าเอาความคิดส่วนตัวเจ้าของอะเก็บไว้ให้มันเยอะที่สุดเวลาสิไปปล่อยพู้น ไปร้องอยู่ในดงในป่าพู้นแม่นบ่ล่ะแค่นั้นก็สบายแล้วอัดอั้นตันใจก็ไปร้องอยู่ในดงในป่าพู้นอยู่อ่า แม่น้ำข้ามเขาไปพู้นอืมมันบ่ได้ช่วยเราได้เนาะพี่น้องเรา เรามักผู้นั้นเราบ่มักผู้นี้ เราก็บ่กล้าแสดงออกแม่นบ่ล่ะอืม ก็ต้องปกปิดเจ้าของไว้อยู่ตลอดนั่นล่ะคือ ให้เขามองเราในแง่ที่ว่า เรานี่บ่เป็นพิษเป็นภัยกับเขาแค่นั้นเองแม่นบ่สวัสดี สวัสดีครับเจ๊คนสวยว่าซั่นจ้าสวัสดีค่ะ คุณสุพจน์เนาะ อ่าส่งสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาให้ <laughs> แต่ว่าเราสิเคยเห็นตัวจริงว่าไอ้หน้าที่ว่าบ่ต้องแต่งสินะอืมข้อยว่าหน้าที่บ่แต่งนี่งามกว่าหน้านี่ <laughs> ว่าจั่งซั้นเนาะเออว่าแม่วันนี้อารมณ์ดีมากเลยจั่งซั้นจั่งซี้นะเราก็อย่าไปเครียดเนาะยิ่งเครียดยิ่งเป็นประสาทเด้พี่น้องอืมอย่าไปอยู่ห้องผู้เดียวอย่าไปจั่งซั้นจั่งซี้อ่ามีหมู่มีเพื่อนก็เฮฮาปาร์ตีไปหรือว่าซั้นก็ อ่า เอาสาย small talk ใส่หูเปิดเพลงเต้นอยู่ผู้เดียว เอ้านั่นล่ะชีวิตข่อยมันเป็นจั่งซั้นอืมบ่มีหมู่เว้าใส่สายเปิดเพลง ฟังเพลงตามตามแล้วก็มาทำคลิปทำคลิปนี่สิให้เรามีความสุขในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องทำการเฮ็ดคลิปแล้วก็อยากเว้าหยังก็เว้าออกไปหัวขวัญออกไปเนาะพี่น้องบ่เว้าในทางบ่ดีเนาะเว้าในทางที่ดีเพราะว่าเป็นสื่ออือสื่ออ่าโซเชียลสื่อแรงอ่าทั่วโลกอืมเราก็เว้าในทางที่ดีตลกขบขันไปจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องอย่าไปเครียดมันหลายอือคนเรามันก็อยู่กันบ่ฮอดฮอดร้อยปีนี่ก็สาธุแล้ว <laughs> ข้อยก็จะอยู่ฮอดว่าข่อยจะอยู่เบิ่งลูกเบิ่งหลานคักๆนี่ล่ะอืมให้บ่เครียดเนาะพี่น้องอืมให้บ่ซีเรียสให้ยิ้มไว้ยิ้มอ่าหัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสหัวเราะหมดมื้อเด้เป็นบ้าเอาเป็นบ้าก็เป็นบ้าเด้อข่อยหัวเราะบ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผบ่ไปเว้าพื้นเว้าขวัญไผบ่อิจฉาไผบ่โน่นบ่นี่ข่อยอยากเฮ็ดให้คนเห็นว่าข่อยเฮ็ดได้อือข่อยเฮ็ดให้ได้อืมแล้วข่อยก็เฮ็ดได้มาแล้วนั่นล่ะคือการชนะใจคนเลยล่ะแล้วเขาก็สิบ่กล้าว่าให้เราได้เพราะว่าเราอ่าผ่านการันตีแล้วอือเพราะว่าผ่านทุกอย่างแล้วได้รับแล้วจั่งซั้นจั่งซี้เออนั่นล่ะก็คืออ่าเราบ่ต้องไปแข่งขันไผเราแข่งขันกับตัวเองเฮ็ดให้ได้เฮ้ยคนดูถูกดูแคลนจั่งซั้นจั่งซี้เออว่าเฮ็ดคลิปอ่าจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดไปก็บ่ได้เงินมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกอืมทุกคนทั้งโลกเขาก็ทำกันแข่งขันกันด้วยเราก็ยังไปสู้ๆกับเขาเลยเรายังคว้ามาได้ทำไมคุณจะคว้าไม่ได้เห็นบ่ล่ะอืมเรายังไปญาดกับเขาเลยงั้นเรายังญาดได้เลยเห็นบ่นั่นล่ะก็คือว่านี่บ่แม่นว่าเฮ็ดอ้อล้อแอแลเฮ็ดโอ้ยบ่อยากเฮ็ดดอกขี้คร้านมื้อนี้บ่ลงบ่จั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้ข้อยนี่แต่ตีห้าแล้วลง <laughs> ไปแต่ตีห้าตื่นแต่ตีสามพี่น้องข้อยย้านส่งงานบ่ทันแม่นบ่ล่ะแต่ส่งทุกวันนะอืมก็ส่งงานก็จะต้องส่งบ่ตีห้าก็ตีห้าครึ่งเนาะก็จะเอาประมาณนี้อืมแล้วข้อยก็ส่งยาวไปเลยเออบ่ได้ส่งแต่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงข้อยก็ส่งข้อยส่งทุกชั่วโมงจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเพราะว่าข้อยถือว่าเพิ่นเอาเงินให้เราแบบสบายสบายโดยบ่ต้องไปอิหยังมากมายแค่เราเฮ็ดคลิปแค่นั้นเองแม่นบ่ล่ะเราเฮ็ดคลิปที่อ่าคนดูชอบคนดูมักอืมแล้วยอดวิวเยอะอืมเราก็เฮ็ดอืมแล้วผู้ใดว่าโอ้ยข้อยบ่กล้าข้อยยอมแพ้เจ้าแล้วแม่มณีอย่าฟ้าวยอมแพ้อืมเราต้องเฮ็ดให้ได้อืมบางคนเขาเฮ็ดแบบข้อยนี่เขาก็ว่ามันฝืนฝืนจิตใจเจ้าของก็บ่ได้ว่ากันอืมก็ก็มันสิได้ช้านั่นล่ะอืมความหมายมันสิได้ช้าแต่ข้อยมันสร้างรายได้ได้แล้วอีกช่องทางหนึ่งเนาะอืมข้อยก็อยากมาบอกว่าให้สู้ๆให้มีกำลังใจทุกคนในการเฮ็ดคลิปเนาะเพราะว่าเราจะมาเปิดเล่นๆหัวๆเปิดเอาเงินเลยล่ะอืมเปิดเอาเงินใน นี่เลยล่ะเนาะพี่น้อง อ่า ให้ตั้งใจเอา อืมข่อยน่ะมันหลุดโลกไปแล้ว อืมแต่สิเฮ็ดจั่งใดก็จั่งใดเพราะว่าข่อยมันได้มีผู้ใดมากำกับข่อยบ่มีผู้ใดมาเฮ้ยอย่าไปเฮ็ดเด้อข่อยบ่ให้เจ้าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แบบคือสามี อ่าอดีตอ่าคุณสาไปจั่งซี้ล่ะ อันนี้แหละตัวสำคัญพี่น้องที่ว่า อ่าบ่เปิดกว้างบ่เปิดกว้างให้สะให้ภรรยาหรือเมียอิหยังจั่งซี้ อืม เพราะว่า เขาบ่ได้อยู่ในโลกโซเชียล เขาอยู่อีกโลกหนึ่งแม่นบ่ล่ะ นี่เฉพาะเจ้าของเดะบ่ได้เว้าถึงผู้อื่น ผู้อื่นก็บ่รู้คือกัน แต่สำหรับเจ้าของเขาบ่เปิด อืม เขาไม่เปิดรับ อ่า โลกโซเชียล คือเขาทึ่นทึคือเขาบ่ค่อย คือถ้าเห็นเราจั่งซี้ว่าง่ายซะมันจะคิดว่าเราสิมีใหม่อยู่ตลอดจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ เขาบ่เข้าใจอันนั้นอันนี้เขาจะให้เซา ให้เซาเฮ็ดเลย นั่นล่ะ แต่ว่าความที่ว่าแม่มณีอยากออกโซเชียลอยากนู่นอยากนี่เนาะ อืม แต่ก็บ่ได้อยู่นำกันแล้วล่ะ อยู่กันไป อ่า แยกย้ายกันไปละแม่นบ่ล่ะ อืม เพราะว่าห้ามข้อยบ่ได้ในเรื่องหมู่นี้ อ่า ข้อยมักแนวนี้ อืม ข้อยมักแนวนี้สิห้ามข้อยบ่ได้ ข้อยก็ อ่า ได้นั่นไปแล้ว อืม ข้อยก็บ่ได้อยู่นำกันแล้ว เพราะว่าข้อยมักแนวหมู่นี้ อืม คันเจ้ามักโลกส่วนตัวของเจ้า เจ้าก็ไป อืม ข้อยก็มักโลกส่วนตัวข้อยเดะ เจ้ายังมักโลกส่วนตัวเจ้าแม่นบ่ อืม รับบ่ได้ก็ไป <laughs> อ่า โอเคนะคะก็เป็นกำลังใจทุกคนเนาะพี่น้องในการเฮ็ดคลิป อ่า แบบวันนี้แหละบ่สามารถเฮ็ดได้ก็บ่ได้เป็นหยังเนาะพี่น้อง แต่ก็ขยันลงเอาเนาะ อืม กับแม่มณี สายฮาหรือแม่มณีแฟนเพจอีกเพจหนึ่งเนาะก็เข้าไปเบิ่งได้เนาะ อันนี้คือแม่มณีได้กลับมาเฮ็ดใหม่ กลับมาสร้างใหม่ก็ค่อยๆไต่ไปอีกนั่นล่ะ อืม ค่อยๆเฮ็ดไป อ่า เป็นกำลังใจทุกคนที่เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องแม่มณีน่ะเฮ็ดมาได้ห้าปีแล้ว อืมบ่แม่นว่าเฮ็ดมาเดือนสองเดือน อืมเฮ็ดมาหม้องนี้ก็ปีหนึ่งก็แล่นไปอีกเฮ็ดหม้องหนึ่งเฮ็ดหม้องนั้นสำเร็จก็เลยกลับมาหม้องนี้คือเก่าแล้วก็มาเริ่มใหม่ก็บ่ทันได้สายเนาะพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาให้แม่มณีอ่า ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย ขอบคุณหลาย ๆ ที่เบิ่งช็อตเบิ่งให้แม่มณีอยู่ตลอดเนาะพี่น้องช็อตละเป็นพันสองพันสามพันช็อตละพันก็ขอบคุณหลาย ๆ ในณตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายด้วยมื้อนี้แม่มณีขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องค่ะสิฟ้าวไปทำคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละจ้า สวัสดีค่ะ